ครูไพบูลย์ห้องไห้กระต่ายเขาไปไกลแล้ว yes and และ อาร์ ไอ พี ต๊ะยมทูต รายงานครับ
Nonnews
มาคุณไปดูก็สัปดาห์นี้เป็นข่าวเศร้านะเปิดเดือนกุมภาปีมังกรเดือนแรกก็หนักแล้วนะเดือนนี้หนักกว่าสุดยอดเลยแต่ไม่เป็นไรครับชีวิตเราต้องเดินต่อไปครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะรู้ป่ะพวกเราทีมเชียร์ให้คืนดีลุ้นไม่ขึ้นครูไพบูลย์คาดหมดหนทางคืนดีอดีตภรรยากระต่ายคอมเมนต์ตอบแฟนคลับเขาไปไกลแล้วพร้อมอิโมจิร้องไห้ อีกหนึ่งข่าวเศร้านะครับสำหรับตอนรับเดือนกุมภานะก็ครูไพบูลย์ก็ได้มีการโพสต์กันอย่างต่อเนื่องแยกกันแบบจริงจังแล้วนะแล้วก็ไปไกลแล้วแล้วก็เหล่า เอฟ ซี คุณยอมได้แล้วเพราะว่าตัวคุณครูเนี่ยเขาก็ยอมแล้วแหละต้องยอมดีเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่ากระต่ายเนี่ยได้ทำการนะครับย้ายค่ายแล้วก็เริ่มทำเพลงกับค่ายใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วชื่อเพลงพันนิพาราแฟนโอ้ยพันนิพาลาแฟน ครูไพบูลย์ เศร้ากับอายเนาะพี่น้องเอ้ยครูไพบูลย์ก็เลยประกาศหานักร้องอายุน้อยเข้าค่ายนะครับฮะ อะไรนะ จริงๆการเป็นนักร้องเนี่ย ไม่จำกัดอายุนะแต่ก็แอบลุ้นนะว่า ให้เลยสิบเจ็ดหน่อยก็ดี เศร้าเลยกงยูไทยแลนด์กูมันก็เป็นรูปล่าสุดเนี่ยที่ผมเห็นนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก็ได้โอ้นี่รูปล่าสุดนะครับเนี่ยโอ้โห หากยืนยันจะไปพี่รังไม่ได้ อยากมีกล้ามง่ายนิดเดียวแค่แต่งรูปเอาว้า เออวะแต่งรูปจริงเลยโหข้างหลังนี่แบบบวมเลยอะดูดิเออก็เป็นการแต่งรูปอะไรจะได้แบบไม่ต้องมีคนมาแขวะหรือว่าอะไรก็พิมพ์บอกตรงๆไปเลยนะโหแล้วมุมตรงนี่แบบ อย่าเลยอย่าเลยปล่อยกูเถอะ ส่วนทางด้านของน้องกระต่ายนะครับก็ได้มีการคอสเพลย์ครับรูปล่าสุดเนี่ยที่ผมเห็นมาก็ค่อนข้างจะจีจานแล้วก็มีแคปชั่นว่าปิ้วปิ้วปิ้วนี่อยากจะเป็นสไปเดอร์แมนโอ้ my god อันนี้เป็นรูปล่าสุดเนี่ยที่มีการอัปเดตถึงน้องจะไม่มีสมองแต่น้องก็มีหัวใจให้พี่เสมอนะว้าวเฉียบดูคลิปนี้เป็นคลิปปลอบใจแล้วกันเพราะว่าก็บรรยากาศทั้งที่ทั้งคู่เนี่ยได้ทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็ได้อยู่ด้วยกันน่าจะเป็นคลิปนี้นะคลิปสุดท้ายนะครับในช่องจุดจวดนะครับเป็นมินิซีรีส์นะครับซุนฮีกับสาวไทยบ้านส่งท้ายนะครับ เพลงแบบเพลงก็เศร้าในเป็นลางเลยนะผมว่าน่าจะเป็นลางเลย
ถึงยังไงก็ขอบใจเธอจริงๆ
อืม
อืมบ่เป็นหยังหรอก
ขอบใจมากเลยนะ
เออเออเออคือเห็นว่าเธอไปเป็นนักร้องวงบอยแบนด์
เนี่ยไหม มีหมาสองตัวแล้ว
อยู่ไสก็เนาะอยู่
เกาหลี
อยู่เกาหลี
อืม
คือสิดังแรงเนาะเต้นให้เราเบิ่งจักท่าได้บ่
เกาหลีอะ อืมเต้นนะ
มันจะดีเหรอ
ดีดีเต้นเลยเพราะช็อตนี้เนี่ยนี่ดูเอว ชื่อปั๊บไหม โอ้โห โอ้ เจ้าปั๊บเออเอาเป็นแค่นี้พอแล้วกันนะพอแล้วพอแล้วใครที่ตามต่อก็ไปตามต่อเลยเรื่องของมึงเลยไปข่าวต่อไป ทำเหี้ยอะไรเนี่ยผ่านมาหลายวันแล้วนะประมาณ สามสี่ วันแล้วนะครับ ก็เป็นข่าวที่มีการอัปเดตกันเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับสำหรับ yes and ไม่เอาพูดไปเลยมากลัวเหี้ยอะไรวะไอ้สัส <laughs> ขนาดนี้ละก็เป็นข่าวอัปเดตอีกแล้วนะครับสำหรับเบียร์เดอะไวท์นะก็ได้มีการมาเปิดใจนะครับหลังจากที่จบดราม่าแล้วก็ขอพักโซเชียลไปประมาณสิบกว่าวันแล้วก็กลับมาลงสนามอีกครั้ง <laughs> เรื่องการตอบกับคนที่เข้ามาคอมเมนต์ด่านิสัยเบียร์โดยพื้นฐานเป็นคนไม่ยอมคนอยู่แล้วก็อันนี้เป็นโพสที่มีปัญหาไอ้ yes and อะไรเนี่ยก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาตอบว่า yes ครับแน่นอนอ่าแล้วก็ โอ้โหไป yes กันเองนะคะแล้วก็มีการตอบโต้อีกนะครับแคปชั่นแบบ yes and เราตอบ yes แน่นอนตอบใช่เพราะเป็น เอฟ ซี ไม่ได้มีเจตนาอื่นโดนเอารูปผมกับแฟนมาแขวนเฉยอันนี้ไม่เข้าใจอ่า อันนี้ก็ตามต่อนะครับว่าจะยังไงกันต่อนะจะมีคดีหรือว่าจะมีอะไรกันต่อก็ก็ตามเอาเองนะครับคนผู้ดูครับคุณไม่ต้องตกใจนะครับว่าเอ่อทุกข่าวครับจะมีกูไปโพสต์ไปเม้นมันกูไปเสือกทุกเรื่องอ่ะมึงก็รู้อยู่ใช่ไหม อย่าไปกดไลค์เยอะถ้ากดไลค์เยอะเดี๋ยวมันเด่นไงมันก็จะแบบเนี้ยก็ไม่เข้าใจมึงเป็นขี้เกลืออะไรคนอื่นเขาก็ไปพิมพ์เนี่ยมึงเห็นไหมมึงก็ไม่ต้องกดไลค์ขนาดนั้นเนี่ยเวลากูไปตามข่าวแอบอะไรเนี่ยเนี่ยไหมเนี่ยมึงบางทีมึงเนี่ยมึงก็ให้กูตามเงียบๆก็ได้เนี่ยกูไม่อยากแบบสมัครเฟซหลุมไงเดี๋ยวเมียกูก็หาว่าแบบไปทำนู่นทำนี่อะไรไม่ดีอะไรอย่างงี้เปล่าเราก็เบาๆอะไรเงี้ยเนี่ยรูปเริ่มอะไรกูเนี่ยเดี๋ยวกูฟ้องเนี่ยฟ้องแม่กูเนี่ยกูโทรฟ้องแม่กูเลยเนี่ยมึงโดนแน่ไอ้เปมฟ้องแม่มึงแน่มึงอะเอารูปกูมาลงอะฮะโดนกูฟ้องแม่กูโดนแน่โดนแม่กูกระทืบแน่มึงอึ้งกันไปทั้งสตูอยู่ดีๆเบียร์เดอะไว้ปล่อยโฮไป
แม่ไปเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สุดยอดแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
อ้าว
เบียร์เกิดอะไรขึ้น
ไม่คือหนูรักรักรักน้องชายมาก
หนูเหนื่อยไหมช่วงนี้อ่ะพี่ถามจริง
อืม
ก็เหนื่อยค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรอะคือหนูคิดว่า ชีวิตยังมีอะไรที่สนุก แล้วก็ให้เราได้ทำอีกเยอะ และหนูเชื่อว่ามนุษย์อะค่ะ ไม่ใช่ทุกคนหรอกที่จะเกลียดเรา
อืม
อืมอืม
ยังมีคนที่รักเรา ทุกวันนี้ที่ร้องไห้อะ เป็นเรื่องเรื่องเดียวที่ร้องไห้คือเรื่อง เรื่องเรื่องน้องอะไรอย่างเงี้ย
อืมเรื่อง
ทำไมอ่ะ
เออ
ครอบครัว
ทำไมร้องไห้เรื่องน้อง
อ๋อหนูหนูห่างกับน้องสิบปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วหนูก็รักเขาแทบจะเหมือนลูกเลยอะเพราะว่าเราห่างกันมาก อืม แล้วเราก็เลี้ยงเขาแบบน้องไม่เคยซ้ำเติมหรืออะไรค่ะ
ก็ไม่มีอะไรนะเป็นเรื่องปกตินะที่แบบคุยเรื่องครอบครัวอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีเซนซิทีฟอะไรอยู่แล้วปกติก็เหมือนถ้าเกิดแบบพิธีกรมาถามสัมภาษณ์เออช่วงนี้เป็นไงบ้างคะคุณนนท์ขาเออผมก็ ผมโดนโกงเงินไปอีกแล้วครับ ช่วงนี้ แม่ผมก็ เล่นเกมปั่นปอยหลังกดหลังแกง เงินผมก็ โดนเพิ่งโดนโกงไปเลยอะผมอย่างเศร้าเลยอะ ผมแจ้งตำรวจไปแล้วครับศาลสั่งชนะคดีความไปแล้วครับก็ตามดูกันครับเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์ครับไม่รู้จะได้คืนกี่บาทครับผม คนตัวเล็กๆตัวน้อยๆ เป็นหนุ่มอายุยี่สิบแปดนะครับจากบ้านนอกเลยครับผมอยู่ติดภูเขาชายแดนไม่ไม่น่ามาเจอเรื่องอะไรอย่างงี้ครับโดนโกงเงินครับเป็นล้านเลยครับไอ้เหี้ย เนี่ยเห็นไหม ถ้ามันคุยเรื่องที่แบบเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็มีอาการเศร้าอะไรเงี้ยกันอยู่แล้วนะคือดู อ่ะข่าวต่อไปครับข่าวสุดท้าย ข่าวนี้เป็นข่าวเศร้าประจำเดือนนี้เลยนะแล้วก็ประจำ เอ่อเปิดเปิดปีนี้เลยไวมากครับสำหรับพี่ต๊ะยมทูตนะอันนี้ตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นข่าวปลอมเพราะว่ามีน้องเนี่ยมันทักมาก็ได้มีการโพสต์ไว้อะไรนะครับจากทีมงาน Fight Club Thailand เกียนโจ๊กเกอร์ก็โพสต์เหมือนกันนะจากวันนั้นเป็นศัตรูในสังเวียนพอเสร็จแล้วเราก็ได้เป็นพี่น้องกันทุกสิ่งทุกอย่างในวันนั้นยังจำได้ดีตอนนั้นนะโอ้โหท้าใช่ป่ะมีคลิปอยู่อะไอคลิปที่ไอเนี่ยก่อนเปิดเปิดต่อยท้ากันอย่างดูกาซัดกันแบบเต็มๆเลยอะใช่ป่ะก็ได้มีการโพสต์ไว้อะไรที่ทุกเพจก็เลยลงข่าวหมดก็เลยโอเคข่าวจริงนั่นแหละเป็นข่าวที่กูไม่อยากให้มันเป็นจริงไงแต่มันก็ มันคือเรื่องจริงแหละแกก็จากเราไปเรียบร้อยแล้วเจ้าของฉายาเซ็ตหย่อสูตรพอสี่หม้อสองห่อใส่ไข่แฟนสาวล่ำให้เปิดใจพี่ตาเครียดโดนโกงค่าแรงแต่สาเหตุยังไม่รู้นะอันนี้เรารู้รู้แค่นี้เลยนะครับว่าพี่ตาก่อนก่อนที่แกจะไปเนี่ยแกเจอเรื่องอะไรมาไว มากเลยโอ้โหอุตส่าห์แบบออกมาจากคุกแล้วก็ปรับตัวนะทำตัวดีขึ้นชีวิตกำลังดีขึ้นคือเวลาชีวิตที่แบบคนแบบเหมือนกำลังแบบพลิกผันอะกลับตัวมาได้แล้วแล้วก็กำลังดีขึ้นอะแล้วก็ ไปอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะแต่คนที่แบบโกงโกงหรือว่าอย่างเงี้ยมันอยู่นาน นานมากเลยเมื่อไหร่แม่งจะไปไปไวๆบ้างนะแต่ผมคิดว่าพี่ตาแกน่าจะไม่อยากให้เหล่า เอฟ ซี เศร้านะ พวกเราก็เรายังมีความ จดจำนะครับที่ดีสำหรับแกนะ ก็โดยวลีเด็ดเนี่ยเซ็ตย่อสูตรพอสี่หม้อสองห่อใส่ไข่เนี่ยคุณระวังไว้นะเขาจ้องจะเล่นคุณตึงเลยอะเศร้าเลยอะ เศร้าเลยเศร้าเลยแต่พี่แกไม่น่าจะอยากให้คนอื่นเศร้านะครับเราก็อย่าไป เศร้าจนจิตตกเกินไปนะถ้าถ้าหน้ามีจริงนะขอให้พี่โชคดีแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ทำให้โซเชียลเนี่ยสนุกสนานกันขนาดนี้วลีพี่แม่ง เด็ดจริงจริงๆกูอยากแยกแยกข่าวมากแต่ แหมก็ไม่อยากจะให้แบบคนเขาเศร้ากันไง เอฟ ซี พี่ตาอะไรเงี้ย ก็พี่ตาแกก็เป็นคนอารมณ์ดีนะถ้าเราดูในคลิปดูในอะไรเงี้ยต่อให้แก ไม่รู้ว่าแกจะเสียวันไหนหรือว่าเสียไปแล้วเนี่ยแกก็ไม่อยากให้เรา เอฟ ซี เสียใจขอให้พี่หลับให้สบายครับเฮ้ยอะไรว้าวว้าวอู้ยเฮ้ยพี่ตาไม่เป็นแล้วเนี่ยเฮ้ยมีล็อกแทงเข่าเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ย ตาพี่มันไอสัตว์กูเนี่ยบอกมันอ่ะก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจพี่ตากันหน่อยแล้วกันนะพวกเรา
เนี่ยถ้าคุณติดคุกอะ และภาษาคุกคุณไม่รู้อะคุณจะเข้าใจหรือไม่เขาจ้องจะเล่นคุณ
โอ้โหตึงเลยคลิปนี้กู ไปโอเคคุณผู้ดูสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะพวกเราคลิปคลิปนี้ก็จะเศร้าหน่อยพวกเรา ต่อให้ไม่อยากเศร้าเลยกูกูก็พูดตรงๆเลยกูก็ช็อกเหมือนกันก็ไม่คิดว่าจะไวขนาดนี้โดยเฉพาะกูเนี่ยมีปมกับเรื่องเงินตั้งแต่สมัยก่อนน่ะอันนี้ชีวิตกูนะขอบ่นในท้ายคลิปแล้วจะปิดคลิปแล้วคือด้วยความที่โตมาลำบากไงแล้วก็แบบคือชีวิตติดลบไหมเป็นหนี้อ่ะงานทำวันก็ได้แค่ห้าสิบบาทอะไรเงี้ยร้านเกมเงี้ยเมื่อก่อนนะกูเปิดร้านเกมร้านเกมจะเจ๊งทุกวันทุกวันได้วันละห้าบาทบางวันไม่มีเลยก็มีนะศูนย์บาทอะไรเงี้ยกูเลยแบบรู้ซึ้งไงแบบเงินมันไม่ได้มาหามาง่ายๆแล้วก็พอโดนมันโดนโกงไปมันก็แบบ รู้สึกแบบ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะแต่ก็ เจ็บใจแทนด้วยนะจริงจริงๆอันเนี้ยก็อย่าไปโกงใครแล้วกันนะพวกเราคุณไปดูอันนี้คือสาระที่เราได้มานะ แล้วก็เรื่องราวของพี่ตาก็จดจำมาไว้แต่เรื่องฮาๆเสียงหัวเราะอะไรที่เขาทำไว้ให้เนี่ยก็จำแต่เรื่องดีๆพอ เรื่องไหนที่ไม่ดีก็ไม่ต้องจำนะจำเรื่องดีๆไว้ก็พอแล้วรู้ป่ะ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ไป